ครับ2 โล
น้ำหนักขาประมาณ2 โล
ครับผม
อ๋อ
มาขาประมาณ2 โล
ครับแต่บ่หนักเนาะ
บ่ถือว่าหนักครับบ่หนักเลยแหละครับ
เวลาเฮาว่างเฮาก็ว่างง่ายๆเลย
แม่เขาเอาลงเขาก็ตั้งข้างหน้าเลย
อืม
มือนึงเขาก็ถือถังไปครับ
ครับ
มันก็สบายแต่ผักแรง
สะดวกสบายพร้อม
สะดวกสบายครับ
ก็ถือว่าราคาจับต้องได้เนาะบ่แพง
บ่แพงครับผม
ถือว่าบ่แพงเนาะ
บ่แพงบ่แพง
ครับ
มันคุ้มค่าเฮาบ่เมียนะครับ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับผม
ครับแนะนำตัวนะครับพี่
ครับผมวิทยาเลยครับเด้อชื่อเล่นชื่อวิทย์นะครับ หรือเอ่ยง่ายๆในฉายาอันเบญจพลการช่างครับเนาะ
ครับ
ครับ
พี่กัดอยู่นี่อยู่ไสครับพี่
พี่จัดอยู่ดีอยู่บ้านประมันครับผมตำบลทุ่งกุลาอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ครับผม
ครับ ก็คือ ตอนนี้พี่วิทยาก็คือประดิษฐ์
แม่นครับ
ขาตั้งเครื่องพ่นยา
ครับผม
ก็คือเฮ็ดเองเลยมั้งครับ
เฮ็ดเองครับเฮ็ดเองขึ้นแบบเองครับ
ครับ
โครงสร้างเอง
อันนี้คือวางขายอยู่หน้าร้านเลย
แม่นครับผมวางขายอยู่หน้าร้านครับ
ครับเขาใส่เหล็กยังครับพี่
เป็นเหล็กสี่หุ่นครับผมเหล็กกล่องสี่หุ่นครับผม
ตัวนี้ อันนี้เป็นเหล็กสี่หุ่น
ครับผม
โอ้
ความหนา1.2 มิลครับผม
ใส่จักเส้นครับที่เขาเฮ็ดแต่ละตัวเนี่ย
ตัวหนึ่งนี่ลงทุนประมาณเส้นหนึ่งครับเส้นหนึ่ง
เส้นหนึ่ง
เส้นพวกๆเนี่ยนะครับผม
ครับ ตัวนี้มันคืออย่างมันตัวนี้ตรงกลาง
ตัวนี้เป็นตัวฐานร่องถังครับ
ฐานร่องถัง
ครับ มันหมุนได้ครับ
อ๋อ
แล้วก็มันจะเป็นการใส่ถังไปแล้วมันจะเป็นหมุนได้
อ๋อ
หมุนได้เขาพับเก็บใส่หลังได้ครับ
ครับ
สำบายคือว่าเขาเวลาเขาฉีดยาไปเขาเมียเขาก็สามารถพักได้
ครับ
กลางอันหน้าเลยเขาบ่ต้องขึ้นไม่ขึ้นคันเทมครับ
ครับวันนี้เขาก็เฮ็ดเป็นขาตั้งเนาะ
ครับผมเป็นขาตั้งครับ
มูนี่ขาตั้งอ่ะตัวยาวนี่คือหยังครับนี่
ตัวนี้เนี่ยเป็นมือพับครับ
โอ้มือพับ
ครับเวลานั้นเขาก็พับขึ้นอันนี้มันก็จะหมุนครับ
อ๋อ
มันก็จะหมุนขึ้นเป็นกับเครื่องภายหลังครับ
ครับ เขาใช้เวลาเฮ็ดโดนมั้งครับพี่ตัว
ตัวหนึ่งก็ใส่เวลาประมาณเบ็ดเสร็จแล้วก็ประมาณ30 นาทีหรือ
30 นาที
ครับ30 นาที
ก็คือตัดเหล็กก่อนแล้วห้องมาวัดแล้วก็ออก
แม่น วัดเหล็ก วัดตัดเหล็กเป็นอันนั้นไว้ครับ แล้วก็เขาก็มาขึ้นโค้งครับมันมีแบบครับ มีแบบเป็นโค้งเขาก็ขึ้น
อ๋อ
ครับผม
อันนี้คือเฮาเฮ็ดเองประดิษฐ์เองเลย
เฮ็ดเอง แม่นครับผม
ครับอันมีตัวอย่างมันบ่ครับมีตัวอย่าง
มีตัวอย่างครับตัวอย่าง
อ๋ออันนี้คือเป็นแบบนี้เลย
ครับมันเป็นแบบนี้ครับ
นี่เป็นแบบนี้เลย
เป็นแบบนี้ครับพับได้เลยครับ
อันนี้คือตั้งแบบนี้เลยเนาะ
ครับตั้งเครื่องแบบนี้เขาก็คือจอนอตใส่นี่ครับ
อ๋ออันที่ว่านี่จอใส่นี่เลย
แม่นครับผม
จังสีบ่ตกเนาะ
แม่นครับจอนอตใส่เครื่อง
เอาลองสะพายเบิ่งนะครับมันเป็นจังได
วิธีการเลยครับ บ่ยากครับวิธีการ ง่ายๆครับเฮาก็แค่สะพายขึ้นหลังว่าครับ
ครับ
ใส่น้ำใส่หยังแล้วเฮาก็พับขึ้นเลยครับ
โอ้ตัวนี้เป็นแค่ตัวดึงพับขึ้นปึ๊บเรียบร้อย
แม่นครับมันก็สิติดอยู่เลยมันก็จะเกาะถัง
อ๋อ
เกาะถังข้างหลังไว้เลย มัน
ครับ
บ่ไปไสมาไสครับ
บ่หนักแม่นบ่ครับ
บ่หนักครับน้ำหนัก
น้ำหนักประมาณเท่าไหร่
ขานี่ประมาณ2 โลครับ2 โล
น้ำหนักขาประมาณ2 โล
ครับผม
อ๋อ
น้ำหนักขาประมาณ2 โล
ครับเจ้าบ่หนักเนาะ
บ่ถือว่าหนักครับบ่หนักเลยแหละครับ
เวลาเฮาว่างเฮาก็ว่างง่ายๆเลย
แม่นเขาก็เอาลงเขาก็ตั้ง ข้างหน้าเลย
อืม
มือนึงเขาก็ถือถังไปครับ
ครับ
มันก็สบายแต่พักแรง
สะดวกสบายพร้อม
สะดวกสบายครับ
ก็ถือว่าราคา จับต้องได้เนาะบ่แพง
บ่แพงครับผม
ถือว่าบ่แพงเนาะ
บ่แพงบ่แพง
ครับ
มันคุ้มค่าเฮาบ่เมื่อยนะครับ
ครับอันนี้คือว่างหน้าร้านเลยตัวละ300เนาะ
ตัวละ300ครับกันเองเลยครับ
นี่ครับ
กันเอง
หน้าร้าน อยู่นะ
300เบ็ดเสร็จ300ความสูงสิอยู่ประมาณ75ถึง76เซนครับ
อืม
ความสูง
ครับ ตัวราคาถืออยู่
ครับผม
ครับพี่อันนี้คือหยังครับ
อันนี้ก็เป็นรถเข็นครับรถเข็นปุ๋ย
อันนี้เป็นรถเข็นปุ๋ย
ครับเป็นปุ๋ยเข็นยาก็ได้ครับ
เวลาเฮาเอาปุ๋ยคือเอาวางใส่ทางนี้เลย
เนี่ยไปทางนี้สบาย
อ๋อ
นะย่ำห้องใหญ่เฮาก็นอนทางนี้ได้ครับ
นอนได้พร้อม
ได้
เอาเวลาเข็นเฮาเข็นยังไงครับอยู่
เข็นก็ง่ายๆเลยเฮาก็ยกขึ้น
โอ้เข็นไปทางหน้าก็ได้เดินเดินละถอยหลังก็ได้
แม่นครับแล้วแต่เฮาสิใส่เกียร์เอาเอง
เอาปุ๋ยวางทึ่งๆเลย
แม่นครับรับน้ำหนักได้
อันนี้ก็บ่ได้เด้งบ่ครับ
ผลิตเองครับรับน้ำหนักได้เต็มที่
ล้อนี่ก็ล้อเก่าแม่นบ่
ล้อเก่าครับล้อซื้อมาตามของห้างของอย่างนี้ครับ
โอ้อันนี้เป็นล้อ
ล้อใหม่มันก็สิราคาสูง
เหล็กเขาก็เป็นเหล็กปองอ้อยเนาะ
ครับ
อันนี้มีเหล็กปองอ้อยมีเหล็ก
บวกเหล็กกล่องครับ
ประดิษฐ์เองพร้อม
ครับพวกน้ำมินหาครับ รับน้ำหนักได้ประมาณ250ถึง300แล้วครับ
ครับโอ้เฮ็ดเอง อันนี้ราคาอะไรปานใดเฮาขาย
อันนี้เต็มที่กับประมาณ1,100ครับ
1,100เนาะ
ครับบวกล้อบวกหยังเลยครับเป็นยกชุดไปเลย
ครับ อืม
1,100ครับ
1,100ราคาโอเคอยู่
ครับผม
อ่ะสำหรับผู้ใดสนใจนะครับบ่ว่าจะเป็นขาตั้งเครื่องพ่นยาแล้วก็นี่เนาะตัวนี้เนาะ
ครับรถเข็น
รถเข็นปุ๋ยนะครับก็เอากระสอบปุ๋ยวางใส่
แม่นครับ
ฝากเบอร์โทรนะครับพี่ครับ
เบอร์โทรติดต่อนะครับ092ครับ882ครับ8254ครับ
สามารถโทรมาสั่งซื้อได้
ครับ
พิกัดก็อยู่บ้านป้อมันเนาะ
บ้านพ่อมันครับบ้านค่าหนาหมู่บ้าน
ครับทางมาบ้านมาจากบ้านพ้นบุ
แม่นครับมาจากบ้านเพิ่งบุ
บ้านก็อยู่ติดสี่แยกของหมู่บ้านเลยบ้านป้อมันสี่แยกที่สิไปทะเลสาบทุ่งกุลาเนาะ
แม่นครับผม
ครับสำหรับผู้ใดสนใจนะครับก็โทรมาหาพี่วิทยาได้ครับผม
ได้ครับ
สำหรับที่นี่ขอบคุณและก็สวัสดีครับ
ครับผม